ผมเอาข่าวนี้นะครับมาจากหนังสือพิมพ์ฐานเศรษฐกิจนะครับ เขาพาดหัวข้อข่าวไว้ว่าเก็บภาษีที่ดิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทุนยักษ์ยังสะเทือนอ่านะ แล้วคือรายย่อยสะเทือนอยู่แล้ว ทุนยักษ์ยังสะเทือนนะ การเก็บภาษีที่ดิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทุนยักษ์ยังสะเทือนนะ นอกจาก ดีเวลลอปเปอร์ อสังหาแล้วนะครับ หลังจากกระทรวงการคลังนะฮะ อปท.ลุยเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างไม่ลดหย่อน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือน สอง ปีก่อนนะครับ กรณีของกระทรวงการคลังประกาศนะครับ ให้นะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่เรียกว่า อปท.เนี่ย เรียกเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างนะครับ ในปี หกห้า เนี่ยนะครับ คือแบบไม่มีลดหย่อนแล้วอ่ะ ใครต้องเสียเท่าไหร่ก็เสียเท่านั้นนะครับ เพราะ สอง ปีที่แล้วจ่ายแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของที่ต้องเสียจริงนะ โดยให้เหตุผลว่านะครับ เศรษฐกิจเริ่มพลิกฟื้นแล้วนะ ประเทศเปิดเต็มรูปแบบแล้ว ธุรกิจเดินหน้าประกอบกิจการต่อได้ ท้องถิ่นมีรายได้ลดนะ การพึ่งพาจากงบประมาณ รัฐบาลกลางนะครับ คืออบต.สำนักงานเขตอะไรพวกนี้นะ เขาเก็บเงินกันเองแล้วนะ จากไอ้ภาษีที่และสิ่งปลูกสร้างนี่แหละนะครับ ประมาณว่าเปิดประเทศเรียบร้อยแล้ว ธุรกิจเดินหน้าต่อแล้วนะครับ ไม่ต้องไปสนใจ ไม่ต้องอ้างโควิดแล้วนะ อืม ตอนนี้ถามจริงใครกลัวโควิดบ้างวะ <laughs> ผมไม่ไม่กลัวผมเป็นไปแล้ว แต่อาจจะเป็นซ้ำสองได้ แต่ไม่กลัวแล้ว มีความรู้สึกไม่เห็นน่ากลัวเลยโควิด อืม ไม่น่ากลัวแล้วนะครับ ถ้าใครจะกลัวก็กลัวผมไม่กลัว <laughs> แต่ก็ต้องใส่หน้ากาก ต้องใส่หน้ากากไปอยู่ดีนะครับ แต่ว่าวันนี้รู้สึกได้ยินข่าวว่ายูโรเนี่ย พวกสหภาพยุโรปเนี่ย เขาไม่ไม่กำหนดให้จะต้องขึ้นเครื่องบินต้องใส่หน้ากากแล้วนะครับ เออนะ ถอดได้แล้วนะ เออนะ เมืองไทยก็อีกหน่อยก็จะเป็นอย่างนั้นแล้ว ขอให้เป็นอย่างนั้นทีเถอะ <laughs> อึดอัดมากเลยใส่หน้ากากนะ อ่ะ มาต่อนะ เขาบอกว่าประเด็นดังกล่าวเนี่ยได้สร้างแรงกระเพื่อมไปทั่วแผ่นดิน เมื่อผลกระทบที่เกิดขึ้น ล้วนเกี่ยวข้องกับคนซื้อบ้าน เมื่อผู้ประกอบการมีภาระต้นทุนที่สูงจากภาษี ผลที่ตามมาคือภาระนั้นจะถูกผลักไปที่ผู้ซื้อ แต่การผลักภาระมองว่าไม่ใช่ผลดีนะครับ ดังนั้นนะครับสามสมาคมบ้าน ซึ่งประกอบด้วยนะสมาคมธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ไทย สมาคมอาคารชุดไทย สมาคมธุรกิจบ้านจัดสรร ผนึกกำลังกันอีกครั้ง เพื่อรวบรวมปัญหา รวบรวมปัญหา จะเขียนทำไมสองครั้ง <laughs> รวบรวมปัญหาเสนอ ผมอ่านตามเขานะ รวบรวมปัญหาเสนอรัฐบาล ขอลดหย่อนภาษีอีกครั้งภายในเดือนพฤษภาคมนี้ ไม่ว่าจะ แบบขั้นบันไดหรือลด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนสองปีก่อน คือพูดง่าย ค่อยๆขยับได้ไหม อยู่ดีๆจาก สมมุติคุณมีที่ดินแปลงหนึ่งแล้วคุณต้องเสียภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างหมื่นหนึ่งเนี่ย นะของเก่าสองปีที่แล้วให้จ่ายแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของหมื่นหนึ่งก็คือพันเดียว แต่ปีนี้ไม่ได้แล้ว คุณต้องจ่ายเต็มๆนะแต่หลายคนเขายังบอกว่าเขายังไม่ฟื้นเออนะก็เลยจะรวมตัวกันใน เขาเรียกว่า เอ่อ ต่อรองกับรัฐบาลน่ะนะครับ ทีนี้เขาบอกว่าไม่เพียงผลกระทบจะเกิดขึ้นกับผู้ประกอบการอสังหาริมทรัพย์เท่านั้นนะ คืออย่างนี้ผู้ประกอบการอสังหาเนี่ยถ้าคุณจะขึ้นโครงการเนี่ยแล้วภายในสามปีที่คุณขอใบอนุญาตก่อสร้างหรือใบอนุญาตสิ่งแวดล้อมผ่านเนี่ยผมจำไม่ผิดนะ เนี่ยสองสองใบนะคือพูดง่ายคุณเริ่มก่อสร้างเนี่ยนับไปสามปี ถ้าคุณขายไม่หมดคุณโดนภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างเต็มๆนะฮะอืมเพราะฉะนั้นเนี่ยเดือดร้อนแน่อสังหาเดือดร้อนนะเขาบอกว่าไม่เพียงผู้ประกอบการอสังหาจะเดือดร้อนนะคนตัวเล็ก ที่บังเอิญมีที่ดินเป็นมรดก ก็ยังซวยไปด้วยนะเออก็คือ เอ่อไม่มีตังค์หรอก <laughs> มีเยอะนะแบบเนี้ยไม่มีตังค์อ่ะแต่พ่อแม่มีที่ดินเยอะ เออก็ซวยต้องเสียภาษีเอาเงินที่ไหนวะเงินเดือนกูตอนพ่อกูส่งเรียนกูก็ไม่ตั้งใจเรียนกูจบเรียนกูจบมากูก็ไปทำงานกินเงินเดือนได้เงินเดือนสองสามหมื่นแต่ดันทะลึ่งมีทรัพย์สินพ่อแม่มีไว้ให้เยอะต้องเสียภาษีปีประมาณสี่แสนเงี้ย <laughs> เอาเงินที่ไหนวะ เออนะ ก็ต้องขายดิต้องขายทิ้งอืมอันนี้แบบคนแบบนี้มีเยอะนะเออ นะบอกว่าแต่การเรียกเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างยังสะเทือนถึงคือพูดง่ายไม่ว่าจะเป็นอสังหาก็สะเทือนคนตัวเล็กตัวน้อยที่มีมรดกเยอะก็สะเทือนนะ ไม่พอสะเทือนไปถึงเจ้าสัวบริษัทยักษ์ใหญ่ ที่สะสมแลนด์แบงก์จำนวนมากประเภทจะขายก็ไม่ได้พัฒนาก็ไม่ทันเออนะ ก็เดือดร้อนอย่างเช่นนะครับตัวอย่างเช่น แต่ผมไม่แน่ใจว่าเขาเดือดร้อนจริงหรือเปล่านะแต่ว่า ในนี้บอกว่าเดือดร้อนนะครับ อย่างนะเจ้าสัวเจริญนะต้องพลิกที่ดินทำเลทอง โครงการ Mixed Use นะรับรถไฟฟ้าสายสีน้ำตาลเกษตรนวมินทร์ เจ้าสัวเจริญปลูกมะม่วงนะ <laughs> เจ้าสัวเจริญ มาปลูกมะม่วงบนที่ดินนะฮะ สองร้อยถึงสามร้อยไร่ ที่ดินผืนใหญ่ทำนะ เอ่ออันเดี๋ยวนะที่เกษตรนวมินทร์เนี่ยเจ้าสัวเจริญปลูกมะม่วง นะอ่านะเพื่อรองรับโครงการ mix use นะ mix mix use นะที่จะขึ้น แถวรถไฟฟ้าสายสีน้ำตาลตรงเกษตรนวมินทร์แต่มันยังไม่ขึ้นน่ะ นะก็เจ้าสัวเจริญก็ปลูกมะม่วงก่อนเป็นชาวสวนเป็นชาวสวน <laughs> ปลูกมะม่วงน้ำดอกไม้มะม่วงแรดมะม่วง อะไรไม่รู้นะนะนะปลูกเข้าไปกินกับข้าวเหนียวมะม่วง <laughs> นะเจ้าสัวเจริญปลูกมะม่วงนะครับที่ดินเกษตรนวมินทร์ ทีนี้เจ้าสัวเจริญมีที่ดินอีก มีที่ดินผืนใหญ่นะที่ชำชะอำนะ ไม่ต่ำกว่าหมื่นไร่ โอ้โหเป็นหมื่นไร่เลยเหรอวะเนี่ย อันนี้ปลูกไร่สับปะรด นะ อันนี้ปลูกสับปะรดนะเจ้าสัวเจริญปลูกมะม่วงกับปลูกสับปะรดนะครับ <laughs> นี่คือตัวอย่างที่หนึ่งนะตัวอย่างแรกนะครับ เช่นเดียวกับที่ดินแปลงงามนะคือแดนเนรมิตเก่าเนี่ยของคนในตระกูลเสรี เรืองฤทธิ์เนี่ย ก็นะเอาที่ดินที่ดินแดนเนรมิตเก่าสามสิบไร่เนี่ยนะครับ นะที่เขาบอกว่าตารางวาหนึ่งล้านเนี่ยปลูกเมลอนนะฮะ <laughs> เมลอนคือแคนตาลูปป่ะไม่แน่ใจนะปลูกเมลอนเออที่ดิน ที่ดินแดนเนรมิตปลูกเมลอนนะครับ อืม <laughs> นะครับ เออ นะ นะอันนี้ก็คืออีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ ล่าสุดนะครับมีคนงานเข้าพื้นที่อีกครั้งเข้าใจว่ามีการปลูกผลผลิตการเกษตรเช่นเดียวกับแปลงหัวมุมพระรามเก้าเนื้อที่เจ็ดสิบสามไร่ พลิกโฉมเป็นสวนผัก สร้างอาชีพให้แก่กลุ่มเกษตรกรค้าปลีกค้าส่งอ่านะ อีกบริษัทหนึ่งเขาเรียกว่าเขาเรียกชื่อเขาชื่อกลุ่มนี้กลุ่มบริษัทแหลมทองสหการนะครับ เอ่อผู้ปลูกกระแสลดภาระภาษีที่ดินโดยปลูกมะนาวลงในบ่อซีเมนต์บนที่ดินเนื้อที่ยี่สิบสี่ไร่ มูลค่าหมื่นล้านนะตรงนี้แถวรัชดานะครับ อ่ะมีอีก ตระกูลหวังหลีเจ้าของที่ดินแนวรถไฟฟ้าแอร์พอร์ตลิงก์สถานีรามคำแหงเนื้อที่ไม่ต่ำกว่าสิบไร่ ด้านหน้าติดถนนรามคำแหงด้านหลังติดคลองแสนแสบ ทะเลศักยภาพโอบล้อมไปด้วยคอนโดมิเนียมปลูกกล้วยฮะ <laughs> ลงทุนปลูกกล้วยเอออันนี้ของหวังหลีปลูกกล้วยฮะ เออ สะท้อนว่าไม่ต้องการขายหรือไม่รอจังหวะเศรษฐกิจดี มองหาผู้เช่ารายใหม่หลังผู้เช่ารายเดิมคือวอลโว่อ๋อนี่เหรอของเขาเหรอศูนย์วอลโว่ตรงไอ้ใกล้ๆนาซาเก่าอ่ะเออใครเคยเที่ยวนาซาบ้าง หมดสัญญาเช่านะต่อจากนาซาสเปซซิโดมโอ้โหแม่งชื่อแม่งยังอยู่อีกนะ ขณะก่อนนี้ตระกูลหวังนี้ยังให้เช่าลงหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าย่านคลองสานที่ดินแปลงงามติดแม่น้ำเจ้าพระยาให้กับกลุ่มเสี่ยเจริญด้วย นะนอกจากหวังหลีจะปลูกกล้วยแล้วนะ เออก็ยังมีที่ดินทำเลเพลินจิตวิทยุเนื้อที่สามไร่ ติดสถานีเพลินจิตรถไฟฟ้าสายสีเขียวจากการตรวจสอบไปยังสำนักงานเขตปทุมวัน พบว่าโฉนดที่ดินระบุการถือครองในนามบริษัทสินสหกลนะครับ โดยมีคนในตระกูลปราสาททองโอสถถือหุ้นอยู่หลายรายเดิมมีแผนพัฒนาโครงการกรุงเทพสกายคอนโดมิเนียมหรูและยุติการพัฒนา ปัจจุบันพบว่าที่ดินแปลงดังกล่าวกลายเป็นสวนกล้วยไปแล้วนะ <laughs> ตระกูล ปราสาททองโอสถก็ อะไรนะโรงพยาบาลกรุงเทพแล้วก็ บางกอกแอร์เวย์นะปลูกกล้วยนะครับปลูกกล้วยเออ แต่ปลูกกล้วยเนี่ยมันจะต้องปลูกบ่อยๆป่ะเพราะว่าเดี๋ยวมันก็ตายแล้วอ่ะมันเป็นพืชล้มลุก เออนะครับทีนี้เขาออกมาล้อสุดๆก็คือ มาที่ภูมิภาคกันบ้างนะต่างจังหวัดกันบ้างสดๆร้อนๆเลยนะฮะเจ๊เกียวนะ เจ้าแม่เดินรถโดยสารร่วมบขสชื่อดังของกิจการเดินรถและอู่เชิดชัยทัวร์มีที่ดินในมือกว่า หนึ่งพัน ไร่ ในพื้นที่โคราชนะ ต้องชำระภาษีที่ดินไม่ต่ำกว่าสามสิบล้านโอ้โหเจ๊เกียวอ่วมเลยเจ๊เกียวเพิ่งขาย กิจการไปนะเพราะไม่มีคนสืบทอดอืม ลูกค้าผมก็มีหลายคนที่ทำกิจการแล้วไม่มีลูกค้าไม่มีคนสืบทอดนะหลายๆคนเป็นกันจริงนะเป็นธุรกิจพวกโรงงานลูกไม่เอาแล้วผมจะทำไงต้องขาย เนี่ยใครที่อยากลงทุนทำธุรกิจนะไปหาพวกแบบเนี้ยมีเยอะนะเจ้าของกิจการอาเฮียอาเจกทั้งหลายอ่ะเป็นเจ้าของกิจการนู่นนี่นั่นแล้วลูกลูกไม่เอาแล้วอ่ะ พวกเนี้ยกลุ่มพวกเนี้ยเขามีคนที่พร้อมที่จะขายกิจการให้นะลองไปหาดูนะ <laughs> เออผมก็มีลูกค้าแบบนี้เยอะเหมือนกันนะเดี๋ยววันไหนจะลองเอามา เอามา ประชาสัมพันธ์อย่างนี้เผื่อใครสนใจกิจการลูกค้าผมหลายรายเป็นอย่างนั้นนะคือแบบไม่อยากทำแล้ว ไม่มีคนสืบทอด นะเจ๊เกียวก็ไม่มีคนสืบทอดนะเขาบอกว่างั้นก็เลยขายขายกิจการเดินรถไปนะเจ๊เกียวต้องเสียภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างไม่ต่ำกว่าสามสิบล้านนะที่ดินพันไร่นะที่จังหวัดนครราชสีมา นะ นะ แล้วก็มีอีกนะบริษัทสีไทยซุปเปอร์แวร์บริษัทน้ำตาลขอนแก่นภายใต้กลุ่ม เค เอส แอล ยังนำที่ดินในต่างจังหวัดไม่ต่ำกว่า ห้าร้อยถึงแปดร้อย ไร่เข้าร่วมโครงการ นะครับ ปลูกต้นยูคาลิปตัสพืชเศรษฐกิจเพื่อเพิ่มมูลค่าเศรษฐกิจทำกล่องกระดาษ ซึ่งเขามองว่าดีกว่าปล่อยทิ้งไว้รกร้างไม่ทำประโยชน์ สุดท้ายนะเขาบอกว่าการเรียกเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างเนี่ยนะครับ เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของกระทรวงการคลังเนี่ย สะท้อนให้เห็นว่านะไม่ใช่เฉพาะคนตัวเล็กเท่านั้นที่เดือดร้อนแม้แต่ทุนยักษ์ใหญ่ระดับเจ้าสัวก็ยังสะเทือนนะไปปลูกกล้วยปลูกเมลอนปลูกมะม่วง นะ